ก็เป็นเคส uterus เนาะ ก็คือได้มาได้ spe specimen มาทุกเคสอันดับแรกน้องต้องเช็คเนาะว่า ชื่อชื่อกับใบตรงไหมเบอร์ที่หนวด เบอร์ที่บล็อก เบอร์ที่ถุงตรงไหมนะ ทำทุกเคสเลยนะ ห้ามเว้นแม้แต่เคสเดียว ทำแบบว่าเป็นอัตโนมัติเลย ก็ได้เคสนี้ก็เป็น uterus เนาะได้ uterus มา อ่าชั่งน้ำหนัก ถ้าเป็นออร์แกนที่เป็น gland ก็จะชั่งน้ำหนัก เช่น uterus ไทรอยด์ lung อะไรเงี้ย อันนี้ได้เป็น uterus ที่ไม่มี adnexa อืม ก็วัด วัดก็จะวัด corpus วัด cervix นะ corpus ก็คือวัดตั้งแต่ตรง fundus ถึง isthmus isthmus ก็คือตรงนี้รอยคลอดอ่ะ เป็นเหมือนเอวอ่ะ ก่อนที่จะเข้า cervix เนาะ ตรงนี้ cervix อันนี้มันเปิดมาเนาะ เราก็วัด อ่า corpus ห้าจุดสาม อีกด้านหนึ่งก็วัดจาก isthmus ถึง isthmus ของ fallopian tube ใช่ป่ะ สี่จุดห้าคูณสี่จุดห้า แล้วก็ความหนาสี่อ่า เสร็จแล้วก็วัด cervix cervix ก็วัดได้สองแบบเนาะ เป็น three dimension หรือว่าเป็น two ก็ได้ ชอบวัด two ก็จะวัดจาก isthmus ถึงตรงเนี่ย ecto นะเนาะ ก็จะเป็น สามจุดห้า length ยาว สามจุดห้า แล้วก็ diameter ก็บีบมา diameter สาม เนาะ แล้วก็วัด endometrium endometrium เนี่ยมันก็จะบางๆเนาะ เห็นเป็นสีน้ำตาลเนี่ย สีน้ำตาลที่เคลือบอยู่เนาะ แล้วดูทางด้าน cut surface มันมันจะเห็นเป็นเส้นบางๆ บางคนก็หนา บางคนก็ถึง ศูนย์จุดห้า แต่เคสเนี้ยประมาณสักแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง โอเค เดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน อ่ะนี่ ถ่ายรูป